มาถึงอีกหนึ่งบูธนะคะ ที่เราพลาดไม่ได้เลยก็นั่นก็คือบูธของพี่โจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คนแน่นมากถ้าพูดถึ
คนแน่นมากใช่
งเสียงเพลง
ครับผม
ไปตามห้องแล้วก็ต้องมีแผ่นมีซีดี
ครับ
มีแผ่นเล่นต่างๆเนาะก็ต้องนึกถึงพี่โจเป็นแบบต้นๆเลย
ครับขอบคุณครับ
นะคะนั่นก็คือโลโก้ของ Joe Poster นั่นเองนะคะ
ครับผม
อยากได้เพลงลูกกรุงมีไหมคะ
มีครับ
เพลงบรรเลงอีสานมีไหมคะ
มีครับ
เพลงของสุรพลสมบัติเจริญมีไหมคะ
มีครับ
เพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์มีไหมคะ
มีครับ
เพลงอะไรที่ไม่มีบ้างคะ
<laughs> ไม่มีก็เยอะครับ <laughs> ใช่ครับ
ไม่มีก็เยอะมีก็แยะนะคะวันนี้นะคะ
ครับ
อะไรที่แบบว่าขายดีเป็นไฮไลท์ที่แบบคนถามถึงเยอะมากพี่โจ
ไฮไลท์ก็คือ New Release ครับ
ค่ะ
เพลงอภิรมย์
นี่
เพลงอภิรมย์3ครับเพิ่งจะผลิตออกจำหน่ายในรูปแบบแผ่นเสียงเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ราคาพิเศษหรือเปล่าพี่โจ
ราคาพิเศษในงานใช่ครับ
ค่ะ
ต้องมาถึงงานเราถึงจะบอก
นี่นะคะ
ใช่ไหม อยู่บ้านไม่รู้ว่าพิเศษยังไง
เออนะ เพราะว่าเวลามาแล้วเนี่ย
แต่พิเศษแน่นอน
พี่โจเขาจะไม่ได้ขายคุณแผ่นเดียวค่ะเขาจะขายหลาย
ครับ
ๆ แผ่นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ บางทีเราก็ไม่ขายเราก็ให้เลยก็มีครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ๆ นะคะ วันนี้นอกจากแผ่นนี้เนี่ยที่คนถามถึงกันเยอะมากแล้วค่ะพี่โจมีแผ่นไหนหรือว่าแนวเพลงไหนที่เดี๋ยวนี้คนเขาแบบหันมาฟังเพลงแบบนี้กันเยอะ
ครับ ครับ แผ่นที่หาซื้อยากที่หายากก่อนนั้นนี่ก็หายากนะ คือสุรพลไม่ลืมผลงานของอาร์ติซันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้องหลินวรันรัตน์ลูกทุ่งออดิโอไฟนะครับป้าตุ้มศรีสไลหรือว่าไทยเดิมแท้ๆอย่าง
ค่ะ
Merry Angel นะครับ
ค่ะ
ไทย contem อย่างบางกอกอะคูสติกนะครับ
อืม
ซึ่งบางคนเข้าใจว่ามันหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ที่นี่ยังมีครับ
มาหาได้ที่พี่โจโปสเตอร์ภายในงาน
มาหาได้ที่นี่ครับผม
BAV Show 2020 เลยมาถึงทางด้านหน้าบ้างค่ะพี่
ใช่ครับ เพลงไทยไพเราะเสียงดี โอเค อันนี้ ใบชาซอง ปีนี้ใบชาซองไม่มานะครับ แต่เรายังมีแคตตาล็อกของใบชาซองเกือบทุกอัลบั้มอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะแผ่น1ต่อ1แผ่นที่แบบ เสียงดีๆ format พิเศษอย่าง UHQCD ของใบชาซอง
ค่ะ
นะครับ มีทุกเบอร์ครับ
ค่ะ
แล้วก็แผ่นของผลงานของอาจารย์ดนูฮันตระกูลนะครับขับร้องโดยสุภัทราเพลงร้องบรรเลงมีหมดนะครับ Discovery Hi-Fi รวมไปถึงงานของ
ค่ะ
Impression นะครับ งานของ Wolfin House Record นะครับ Bangkok Voice Bangkok Acoustic ขุนอิน นะครับ
ค่ะ
งานของอาจารย์ฮักกี้ไอเคิลมานนะครับกีตาร์คลาสสิก งานเพลงไทยคลาสสิกขนานแท้ ไทยเดิมนะครับจาก Merry Angel นะครับ แล้วก็ของ Tomaso Audio ครับผม
ค่ะ
ซึ่งเราถนัดเป็นพิเศษเลยครับ คือไทย contem ไทยเดิม
ค่ะพี่โจแวะมาบูธพี่โจในงานของ
ครับ
BAV แบบเนี้ยทั้งทีอ่ะ วันนี้วันที่
ครับ
3 ของการจัดงานแล้ว
ครับ
อยากได้แบบราคาไม่แพงมาก ที่ร้านนี่เริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ที่ร้านนี้เริ่มต้นก็ 200 บาทถ้าจำไม่ผิดก็คือขุนอิน
อืม
ซึ่ง ซึ่งราคาใน Facebook เนี่ย ตอนนี้บางที่ขายไปถึง
ค่ะ
500 แล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่นี้เรายังขายเป็นแบบแผ่นใหม่ ไอ้500นี่แผ่น used ด้วยนะ
ค่ะ
ใช่อันนี้เราขายแค่ 200 นะครับ หรืออย่าง
เอาเป็นว่าท่านใดที่สนใจแวะมาที่งานดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหมดงานนี้เนี่ย
ครับ ใช่ครับ
คุณก็ต้องซื้อราคาปกติอยู่ดี
ใช่ราคาปกติครับผม
ค่ะ แล้วทางนี้ล่ะคะพี่โจ ขอแวะมาให้ทั่วๆนิดนึงเนาะ
ทั่วๆนะ
ค่ะ
ครับ ก็จะมีแผ่นเสียงของค่าย Impression นะครับของOpen
ค่ะ
House นะครับ มีแผ่นราคาพิเศษนะครับ
นี่เยอะมากนะคะ
ไหมไทยสูสีราคาพิเศษนะครับ
ค่ะ
พิเศษได้เฉพาะในงานอ่ะ เพราะว่าหลังงานเราพิเศษไม่ได้
ค่ะนะคะ พี่โจถ้าเกิดว่าหมดงานนี้ไปสามารถไปเจอกับพี่โจได้ที่ไหนคะ
ติดตามได้ใน Facebook Joe Poster ครับ
ก็คือพิมพ์ Joe Poster ภาษาอังกฤษได้เลย
PR ใช่ครับ Joe Poster ภาษาอังกฤษครับผม
ค่ะ งานมาถึงวันที่ 3 ของการจัดงานแล้วพี่โจ 2 วันแรกเป็นยังไงบ้างรีวิวให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ครับ คนเยอะ มากๆ คนเยอะมากๆที่สุดเลยนะครับ
เยอะจริงๆนะงานนี้
เยอะจริงๆ ใช่ครับ ไม่มีเวลากินข้าวเลยครับ
ค่ะ ฝากถึงท่านผู้ชมที่ยังไม่มางานของเราหน่อยค่ะ
ผู้ชมที่ยังไม่มาให้รีบๆมานะครับ เพราะว่าหลายๆแผ่นเนี่ยโซเอาไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหลายแผ่นมันหายาก
ค่ะ
มันเคยหายากนะครับ
ค่ะ
แล้วเรามีมาให้ช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็มีลำโพงรุ่นใหม่ที่แบบ new release หลายแบรนด์เลยนะครับ
ค่ะ
ที่น่าฟังมากครับผม
ค่ะอยากให้มา
มาที่งานนี้ครับอยากให้มาครับผม
เนาะ
ฮะ
เอาเป็นว่าวันนี้รบกวนเวลาพี่โจเท่านี้ค่ะ ลูกค้าเข้าอีกแล้วค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ